สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาออกทริปกันนะครับผม วันนี้เป็นมุมกล้องใหม่นะ เอาติดไว้ตรงหน้าอกนะครับ ก็เป็นทริปล่าท้าฝนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลุยฝนไหม แต่ตอนนี้ฝนปล่อยๆนะครับ วันนี้เรามากับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ Ninja สามร้อย แล้วก็ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ อยู่ด้านหน้ากัน นี่ดูน้องแบงค์หลบมดของเรา วอร์มยางตั้งแต่เช้าแล้วนะ วอร์มตั้งแต่ออกนะ เดี๋ยวมาดูลีลาของเขากันครับ นี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้น้องแบงค์หลบมดจะหลุดโค้งอีกไหมนะ ไปทุกทริปหลุดทุกคลิปนะ อะไรก็ไม่รู้นะ ดูลีลาของเขา นี่นี่ขับกันเร็วนะเนี่ย อ๋อ อ้าว อ้าว ข้างทางเขามีอะไรไม่รู้นะครับ ดูน้องแบงค์อะ เอา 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 หลุดโค้งครับผม หลุดอีกแล้วนะ โอ้โห หลุดไปเส้นเหลืองเลยนะครับ เกือบชนบังเกอร์ อะไรของเขาครับคนนี้ หลุดทุกทริปนะฮะ โอ้โห อันตรายนะเนี่ย เกือบแล้ว เกือบแล้วน้องแบงค์ เดี๋ยวเราขับตามน้องแบงค์ไปนะครับ ดูเขาโหนตัว ไปโน่นแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆนะ ก็ไม่กล้าขับเร็วแล้ว อันตรายนะครับ กลัวถนนลื่น เพราะว่ายางที่ใส่ก็เป็นยางเหมาะสำหรับถนนแห้งนะครับ ไม่เหมาะกับถนนเปียก ข้างหน้าก็เป็นน้องแบงค์กับน้องนนท์นะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปก่อน โอ้โห น้องแบงค์เขาโหนตัวเกือบจะทุกโค้งนะ ลีลาเขานี่เยอะจริงๆเดี๋ยวมาดูโค้งนี้ครับ ดูลีลาของเขา เดี๋ยวเราอยู่วงในเอาเอาแล้วครับ น้องแบงค์แซงไปแล้ว เดี๋ยวมาดูลีลาของน้องแบงค์นะ ดู โอ้โห ทิ้งศอกลงแล้ว โอ้โห ลีลาเขาดีจริงๆเนี่ยคนนี้ข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นจัมป์เนินนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้รถข้างหน้าสองคันมีอาการสายๆกันนิดหนึ่งนะ ข้างหน้านี่ก็เป็นพี่ฟุกกี้นะ หมีขี่รถนะ นี่ มาเพื่อนมา มา แบงค์หลบมดไปโน่นแล้วนะ ข้างหน้าเหมือนฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ลุยฝนไหม ก็มาดิ น้องแบงค์วอร์มยางอีกแล้วนะครับ หลุดโค้งไปหนึ่งรอบนะ เนี่ยข้างหน้า โอ้โห แม่งฝนแน่นอนนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เล่นโค้งสักกี่โค้งนะครับวันนี้ ทริปล่าท้าฝนนะ ฟุกกี้ก็ไปดันหลบมดแล้วนะ ซี บี อาร์ ห้าร้อยนะครับ ตัวแรงตัวแรง ทำไมเขาขับกันเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยวะเนี่ย เบาได้เบา คือตอนนี้มันมีฝนปล่อยๆนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ กลัวจะมีน้ำอยู่ระหว่างโค้ง สามสี่คันข้างหน้านี่เขาไม่กลัวเลยนะครับ ไปนู่นแล้ว เรานี่กลัวไว้ก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูทรงแล้ว เราน่าจะเป็นทริปลุยฝนนะ วันนี้ถือว่ามาเทสยางหน่อย ยางที่ใช้อยู่เป็น อาร์ สิบเอ็ด นะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ฝนไหม จะลื่นไหม โอ้ ขนาดฝนตกขี่ไปร้อยสามสี่สิบนี่ รู้สึกว่ามันยังเกาะถนนอยู่เลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ผมพูดถึงยาง อาร์ สิบเอ็ด บ่อยมากนะ แต่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการรีวิวให้เขาไปนะ ก็ยางเขาดีจริง แต่ถ้าบิดโซนเขามาเห็นนะ หรือมาได้ยินนะ เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ทุกคลิปเลย ไปแล้วนะครับ หมอบเฉย ลองดูครับ เราจะมา test ฝนกัน กับยาง อาร์ สิบเอ็ด Bridgestone นะครับ ว่ามันเยี่ยมยอดขนาดไหน ตอนนี้เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอาการนะ ไม่รู้สึกว่ายางลื่นหรือแบบแปลกๆนะ เพื่อนๆหายหมดแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นทางลงแบบเสียวๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ายางเราจะมีอาการไหม ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นแอ่งน้ำ ลุย นิ่งกริบนะ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเป็นยางที่ดีนะ ตอนนี้ถนนเปียกหมดเลยนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องหาที่จอดก่อนนะ ตอนนี้เราชุ่มฉ่ำเลยนะ ถือว่าตกเยอะอยู่นะ เปียกหมดเลยตอนนี้ ข้างหลังก็ไม่มีบังโคลนกันน้ำนะ ตอนนี้หลังผมเปียกหมดแล้ว ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเราจอดศาลานี้ก่อนแล้วกันครับ แป๊บหนึ่ง ไม่งั้นเราจะลุยไกลไปนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจอดหยุดกันตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย